ใช้ความรอบคอบความระมัดระวังนะครับ ในการเข้าปฏิบัติด้วยนะครับ โดยให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ ผมขออวยพรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกนายนะครับที่ร่วม
ยกขึ้นก่อนเอา ไอ้นู่นอยู่ไหนเอาบอกเอาปุ้ย ก็ดิ ยกขึ้นมานี่เลย เอาหนัง
โทรศัพท์นะว่า
บัตรปืนบอกเป็นก็ไงเดี๋ยวมันลักไอ้ปืนสั้นบอกกี่แสนนะ
ครับขออนุญาตท่านผู้บังคับบัญชาครับสำหรับเคสแรกนะครับจะเป็น เคสเปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายยานรกแจ็คสาม
2กระบอกนะครับอาวุธปืนคาร์บินหรืออาวุธปืน ออโต้ซึ่งเป็นอาวุธสงครามนะครับหนึ่งกระบอก อันนี้เป็นเคสแรกที่เราจับได้นะครับแล้วเราก็มีการขยายผลนะครับไปสู่ขบวนการของนายแจ็คก็ต่อมาในวันที่ 8 สิงหาเนี่ยเราก็ได้จับ ลูกน้องคนหนึ่งของเครือข่ายแจ็คสามหมอนะครับพร้อมด้วยยาเสพติดจำนวน 200,000 เม็ดนะครับพร้อมอาวุธปืนสั้น1กระบอกเป็น CZ ก็ได้ทำการตรวจค้น หลายจุดนะครับในพื้นที่จังหวัด กรุงเทพและปทุมธานีนะครับ ซึ่งเราก็สามารถจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 8 คนนะครับพร้อมด้วยมีการตรวจยึด ตรวจค้นตรวจยึดนะครับ หนึ่งก็คืออพาร์ตเมนต์ มูลค่าประมาณ 5.5 ล้านบาท
อาทิตย์นะครับในส่วนของ ในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่มีความเคลื่อนไหวทางใต้โดยการมีการส่งยาเสพติดโดย บริษัทขนส่งเอกชนนะครับไปยังพื้นที่ภาคใต้นะครับ เดือนหนึ่งนะครับส่งเป็นล้านเม็ดนะครับเป็นล้านเม็ดนะครับทรัพย์สินหลายรายการนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการดำเนินการต่อไปหลังนี้นะครับก็ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาขอเชิญท่านผบส.ภาคหนึ่งนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับได้อธิบายเรื่องการ ยึดทรัพย์สำหรับ
ในกรณีทรัพย์สินส่วนใหญ่นะครับซึ่งจะเป็นรถนะครับที่มาดัดแปลงและรับซื้อนะครับแล้วมาดัดแปลงสลับทะเบียนนะครับทางสำนักงานปปส.ภาคหนึ่งนะครับก็ได้ดำเนินการตรวจยึดเพื่อทำการตรวจสอบนะครับเราก็ได้ใช้ รายละเอียดนะครับในการตรวจสอบทั้งตัวถังทั้งทะเบียนนะครับและเดี๋ยวจะขยายผล นะครับตรวจยึดทรัพย์สินเพิ่มเติมครับซึ่งเราน่าจะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกเส้นทางทางการเงินนะครับและทรัพย์สินที่เราได้มานะครับเราก็ยังไม่หยุดในการตรวจยึดเพียงเท่านี้ นะครับก็ยังร่วมสืบสวนขยายผลต่อไปครับขอบคุณครับ
ก็จะมีอาวุธปืนสงครามใช่ไหมครับ ทั้งที่เราเข้าจับทั้งที่ยะลาแล้วก็ที่ในพื้นที่กรุงเทพเราก็จะพบอาวุธปืนสงครามนะครับแล้วก็ปืนยาวที่มีอานุภาพร้ายแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไปเกี่ยวพันกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลและอาชญากรรมรุนแรงแน่นอนนะครับซึ่งกระบวนการค้ายาเสพติดที่เคยปฏิบัติมาเนี่ยก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่ากระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยจะมีการทวงเงินค่ายาเสพติดนะครับแล้วก็จะใช้กลุ่มกระบวนการซึ่งทางเราก็ได้เคยดำเนินการสมคบเกี่ยวกับเรื่องทวงเงินค่ายาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็ มีผลทางคดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพวกกลุ่มนี้ก็จะใช้ กลุ่มที่รับทวงเงินค่ายาเสพติดนะครับไป กำจัดคู่ต่อสู้หรือคนที่ค้างค่ายาครับ ก็แน่นอนครับถ้าไม่มีการจ่ายค่ายาเสพติดก็ต้องปฏิบัติการแบบนี้นะครับ
เคยมีคดีพวกทำร้ายร่างกายหรือว่าฆาตกรรมเกี่ยวโยงกับแก๊งนี้โดยตรงไหมคะหรือว่าอาวุธปืนที่ยึดมาได้เนี่ยค่ะเคยถูกนำไปใช้ก่อเหตุบ้างไหมคะ
สำหรับอาวุธปืนพวกนี้นะครับเราจะตรวจสอบทาง พิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเคยใช้กระทำผิดที่ไหนมาแล้วบ้างนะครับ อันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับต้องรอผลครับ
เขาให้การไหมว่าได้มา
ผมในออนไลน์นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนมีทะเบียนหรือปืนอาวุธปืนสงครามนี่ออกใบอนุญาตไม่ได้แน่นอนแต่ส่วนใหญ่จะซื้อในทางสื่อสังคมออนไลน์ที่เราเคยปฏิบัติการจับกุมกันมาครับ
ส่งพัสดุนะครับตามยี่ห้อต่างๆนะครับผู้ให้บริการต่างๆเนี่ย ก็อันนี้แพ็คสูญญากาศเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มีกลิ่นนะครับให้กลิ่นมันออกมาน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็ อำพรางเข้าไปในพัสดุนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่คนร้ายใช้เยอะนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้หารือกับทางผู้ให้บริการ
เหรอคะ
เป็นคดีทั้งครอบครองธรรมดาและคดีค้าจำหน่ายครับผมครับ
แล้วอาวุธปืนนะคะปีไหนอะคะ
อาวุธปืนน่าจะหลังจากปี52ครับผมครับ
กดยากฮะ
มันอันใหญ่
อันนี้ขนาดอะไรฮะ
อันนี้เป็นอาวุธสงครามครับอันนี้ เป็นจุด